เลือกเอาจะบอกความลับของครีมแล้วเอาเงินนี้ไป หรือจะตายไปพร้อมกับความลับนั้น
รถจอดอยู่ข้างนอก กุญแจอยู่ในแก้วยา พอไฟดับมึงไปได้เลย
ทำไมปวดท้องจังวะ พี่เล็กลงมาเปลี่ยนเวรกับผมด้วยดิพี่ผมปวดท้องไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว
ช่วยเป้มันออกมาได้แล้วใช่ไหม ฮะ มีคนพายเป้มันหนีออกไปก่อนเราอะ
คุณซินดี้
เฮ้ย เฮ้ยจับมัน
ปล่อยมันไปเถอะครับคุณซินดี้ ผมรับรองนะครับผมจะไม่พูดเรื่องอะไรกับคุณซินดี้ทั้งนั้นเลยครับ
วันที่แกเข้าไปบ้านครีมแกไปเจออะไรมา ฉันถามว่าแกไปเจออะไรมา
เคน เปิดสิ เลือกเอา จะบอกความลับของครีม แล้วเอาเงินนี้ไป หรือจะตายไปพร้อมกับความลับนั้น